ทุกเช้า เราก็ สวดเราก็สาธยายนะเกี่ยวกับเรื่องความจริงของชีวิต และเป็นความจริงที่ เราไม่ค่อยอยากจะได้ยินเท่าไหร่ ความแก่ก็เป็นทุกข์นะความป่วย ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์นะความตายก็เป็นทุกข์ และยังตบท้ายด้วยว่าเราทั้งหลายนะเป็นผู้ที่ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้ว มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ อยากจะให้เราตระหนักว่า แม้จะต้องแก่ต้องเจ็บต้องป่วยนะ หรือต้องตายเนี่ย ไม่ทุกข์ก็ได้นะ ความแก่นะความเจ็บความป่วยความตายนี่ นะมันเป็น ความทุกข์ มันเป็นความเสื่อม นะของกาย แต่ว่า ใจเนี่ยไม่ทุกข์ก็ได้นะ พระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้านะ ก็แก่นะป่วย แล้วก็ตาย แต่ว่าจิตใจท่านนะเป็นปกติผ่องแผ้ว และเราเนี่ย แม้เป็นปุถุชนเนี่ยก็ สามารถจะ เข้าถึงภาวะเช่นนั้นได้ไม่มากก็น้อย กายทุกข์เนี่ยแต่ใจไม่ทุกข์นี่ทำได้นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พอ กายทุกข์ปุ๊บเนี่ยใจมันทุกข์ทันทีเลย ไม่ว่าปวดเมื่อยไม่ว่า เหยียบกรวดหิน โดนหนามทิ่ม นะหรือเข็มแทง คนส่วนใหญ่ไม่ได้ตระหนักนะว่า ไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทุกข์กายนะมันมีความทุกข์ใจด้วย ไปเข้าใจว่าโอ๊ยมันเป็นความทุกข์กายล้วนๆไม่จริงเลย ที่จริงมันทุกข์กายแค่1 ใน 3นะ ไอ้ที่ว่าทุกข์ๆนะอีก2 ใน 3เนี่ยคือความทุกข์ใจ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ แต่เพราะคนเราเนี่ยไม่ค่อยได้มาสังเกตจิตใจของตัว ก็เลยไปเข้าใจว่า ไอ้ความทุกข์ความเจ็บความปวดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่อง ของกายล้วนๆต่อเมื่อได้กลับมาสังเกตจิตใจของตัว แล้วก็รู้จักวางใจให้เป็น ก็จะพบว่าความทุกข์มันหายไปเยอะเลย เพราะว่าการที่กลับมาดูใจสังเกตจิตใจของตัวแล้ววางใจให้ถูกเนี่ยมันช่วยทำให้ ใจไม่ทุกข์ พอความทุกข์ใจหายไปเนี่ยไอ้ที่เหลือคือความทุกข์กายซึ่ง เล็กน้อยนะ1 ใน 3หรืออาจจะ1 ใน 10ด้วยซ้ำ คนที่ เจ็บป่วยด้วยโรคที่ มันมีทุกขเวทนา แต่ว่าพอเขาวางใจถูก วางใจเป็นนะ ก็อยู่กับความเจ็บความปวดได้ เคยพาคนไปเดินนะ เท้าเปล่า แล้วก็มีกรวดมีหิน นะมี ทางที่ขรุขระ กรวดหินมันก็คม เดินก็เจ็บนะ เราก็บอกว่าเจ็บเท้าเจ็บเท้า ที่จริงไอ้เจ็บเท้าเนี่ย นิดเดียว ไอ้ที่เจ็บมากกว่าคือเจ็บที่ใจ ใจมันเป็นทุกข์ แต่พอให้เขาลองกลับมาดูใจสังเกตใจนะเวลามัน เกิดอาการโวยวายตีโพยตีพาย หรือเกิดความกลัวขึ้นมาเวลาจะเหยียบ หินเหยียบกรวด ที่ อยู่ข้างหน้า ก็คือให้เขามีสตินั่นแหละมาดูใจ ธรรมชาติของใจเนี่ยพอมันอารมณ์ใดก็ตามที่เกิดขึ้นไม่ว่าความกลัว ความรู้สึกผลักไสหรือโทสะ พอมันถูกรู้ถูกเห็นด้วยสติมันก็จะสงบ หลายคนก็บอกว่า พอมีสติมาดูใจเนี่ยนะ ไอ้ความปวดนี่มันเป็นเรื่องที่ทุเลาเป็นเรื่องที่ทนได้มันทุเลาลงไปเยอะเลย มีอาจารย์คนหนึ่งอายุ70นะบอกโอ้ มันว่างเลยนะมันเบาเลย มันโล่งเลย ขณะที่เดินนะ ตั้งที่เท้ายังเจ็บอยู่นะ แต่ที่เขาบอกว่าโล่งเนี่ยคือโล่งที่ใจ ซึ่งก็มีผลทำให้ความเจ็บความปวดมันทุเลา คือถ้าไม่มองมาไม่มาดูใจก็จะไม่รู้นะไอ้ที่ปวดเนี่ยมันไม่ใช่ปวดเท้า ไอ้ที่ปวดนี่คือปวดที่ใจนะ แต่พอมีสติเข้ามาดูเนี่ยโอ้มันหาย จริงๆแล้วปวดเท้าเนี่ยทนไหวนะแต่ ที่ มันมีความรู้สึกอันหนึ่งที่ซ้อนขึ้นมา มันไม่ใช่ความปวด ที่เท้าแต่มันมีความรู้สึกว่ากูปวดกูปวด ไอ้ความรู้สึกกูปวดเนี่ย มันเกิดขึ้นที่ใจ ปวดกายไม่เท่าไหร่แต่กูปวดเนี่ยมันหนัก ความแก่ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่พอรู้สึกว่ากูแก่ กูเจ็บ หรือแม้กระทั่งกูตายหรือกูกำลังจะตายเนี่ย มันทำให้เกิดความทุกข์ใจมากเลย ไอ้ความทุกข์ใจเนี่ยมันโดยแล้วแต่มีที่มาจากความรู้สึกปรุงขึ้นมาในใจว่ากูปวดกูเจ็บกูทุกข์ นะกูสูญเสีย ไอ้ตัวกูเนี่ยสำคัญมากเลย มันเป็นรากเหง้าแห่งความทุกข์ใจ นะ ซึ่งมัน ยิ่งใหญ่หนักหนากว่าความทุกข์ทางกายเยอะ ที่บอกว่า ความรู้สึกว่ากูปวดมันเป็นความปรุงแต่งเนี่ยมันเพราะว่าไอ้ตัวกูมันไม่มีจริงนะ แต่จิตมันปรุงขึ้นมา แล้วมันปรุงทุกครั้งที่มีความหลง ทุกครั้งที่ไม่มีสติไม่มีความรู้สึกตัว เราอาจจะเคยได้ยินวลีหนึ่งนะที่ท่านอาจารย์พุทธทาส ท่านพูดอยู่ บ่อยๆนะโดยเฉพาะในช่วง ปลายชีวิตของท่านก็คือคำว่าตายก่อนตาย ตายตัวแรกนี่หมายความว่าตัวกูตาย เป็นคำแนะนำเป็นคำสอนว่าให้ฝึก ปฏิบัติ จนกระทั่งตัวกูมันตายหรือพูดให้ถูกก็คือจนกระทั่งความยึดติดถือมั่นในตัวกูเนี่ยมันหมดไปมันดับไป ทำให้ตัวกูมันตาย หรือมันระงับดับไปก่อนที่จะหมดลม การทำเช่นนั้นแหละนี่ทำให้ความตายเนี่ยมัน ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไป เพราะว่ามันจะมีแต่ความตายนะ แต่ไม่มีผู้ตาย อันนี้มันเป็น ความจริงที่ ลึกซึ้งมากเลยนะ มันมีแต่ความตายแต่ไม่มีผู้ตาย แต่เพราะว่าความหลงนะ ความหลงพื้นฐานก็คือการไม่รู้ความจริง ไม่รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วมันไม่มีตัวกู มันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าอัตตา พอไม่รู้ความจริงนี่แหละนะจึงปรุง หรือสร้างตัวกูขึ้นมา แล้วก็ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ หลงปรุงขึ้นมา งั้นพอเวลามี อะไรเกิดขึ้นกับกาย เช่นเกิดทุกขเวทนาความปวดความเมื่อย แทนที่จะเห็นว่ามันเป็นกายที่ปวดที่เมื่อยก็ไป ยึดมั่นสำคัญหมายว่านะกูปวดกูเมื่อยกูเจ็บนะ และตรงนี้แหละที่ทำให้ใจเป็นทุกข์นะ งั้นถ้าหากว่าไม่อยากจะ ต้อง ทุกข์ใจนะ กับความจริงของชีวิตนะซึ่งไม่มีใครหนีพ้นก็คือว่า ความแก่ความเจ็บความพลัดพรากความตายเนี่ย จะต้องกลับมานะที่ทำให้การปรุงแต่งนะตัวกูเนี่ยมันยุตินะ ตัวกูและของกูด้วยนะ ความสูญเสียทั้งหลายเนี่ยนี่ที่มันทำให้ทุกข์ใจเนี่ย มันไม่ใช่เพราะของหาย ไม่ใช่เพราะว่าเงินมันสูญนะ แต่เพราะมันมีความไปยึดมั่นว่าเป็นของของเราเป็นเงินของเรา คนที่ตายจากไปก็ไม่ได้ทำให้เราทุกข์ จนกว่าเราไปยึดว่า เป็นเพื่อนของเราเป็นญาติของเรา นะเป็นลูกของเราเป็นพ่อของเรา ยึดว่าเป็นของเราเมื่อไหร่นี่นะ มันจึงจะทุกข์เมื่อนั้น ไม่ใช่ว่ามีความสูญเสียเกิดขึ้นจึงทุกข์ แต่พอไปยึดว่าสิ่งที่สูญเสียนั้นเป็นของเรานะ จึงทุกข์นะ พยาบาลคนหนึ่งเขาเล่าว่าเมื่อประมาณสักปี 40 เนี่ย เขาเป็นพยาบาลอยู่ที่ราชบุรี ปีนั้นเนี่ยมันเกิด อุบัติเหตุรถไฟ ไปชนกับ รถโดยสารหรือที่พูดถูกคือรถโดยสารเนี่ยไปชนกับรถไฟ นะคนตายเยอะคนในรถโดยสารก็ตายเป็น 10-20 คน พยาบาลคนนี้ตอนที่ได้ยินข่าวก็ แกก็แอบนึกในใจนะ มันก็ดีเหมือนกันนะประชากรจะได้ลดลงบ้าง2 ชั่วโมงต่อมานะ พอรู้ว่าคนตายในรถโดยสารนี่เป็นใครบ้างเนี่ย แกเข่าทรุดเลยเพราะหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือหลานชาย อันนี้มันสะท้อนเลยนะว่าความสูญเสียเนี่ยมันไม่ทำให้เราทุกข์หรอก แต่เพราะสูญเสียของเราต่างหากที่ทำให้ทุกข์ และความที่ว่าเป็นของเราเนี่ยมันก็เป็นการปรุงแต่งชนิดหนึ่งนะ เพราะจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริงเลย ถ้าเป็นของเราเราก็บังคับได้ควบคุมได้ แต่ว่า แม้แต่ร่างกายนี้เรายังควบคุมอะไร ไม่ได้เลย ได้แต่สร้างเหตุสร้างปัจจัย นะ แต่สั่งไม่ได้เช่นหิวก็บอกสั่งว่าอย่าหิวปวดหัวสั่งว่าอย่าปวดหัว ปวดท้องปวดเมื่อยสั่งว่าอย่าปวดอย่าเมื่อย สั่งได้ไหมไม่ได้ แม้แต่ใจเราก็ยังสั่งไม่ได้เลยว่าอย่าฟุ้งซ่านอย่าคิดนะ จะนอนแล้วอย่าคิดนะ หรือว่าจะทำงานแล้วนี่นะ อย่าฟุ้งซ่านนะ จะสร้างจังหวะแล้วเนี่ยจะปฏิบัติแล้วนี่สงบสงบนะ สั่งได้ไหมไม่ได้ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีก1 นาทีข้างหน้าเราจะคิดอะไร คนที่บอกว่าเนี่ยฉันจะทำใจสงบอีก5 นาทีข้างหน้าฉันจะไม่คิดอะไรเนี่ย ไม่มีใครทำได้ เผลอปุ๊บเดียวมันโผล่มาแล้วความคิด กายและใจนี่ไม่ใช่ของเรา แล้วก็ไม่ใช่ตัวเราด้วย ถามว่าตัวเราอยู่ไหนเนี่ย เอามือชี้ซิเอาตัวเราอยู่ไหน ทุกครั้งที่ชี้เนี่ย ไม่ได้ชี้ตัวเรานะ ไอ้สิ่งที่ชี้เนี่ยคือหัวมั่งละ แขนมั่งละ ลำตัวมั่งละ หน้าอกบ้างละ ขาบ้างละเข่าบ้างละ ชี้ตัวไหนหาตัวชี้ตัวไม่เจอนะ ไม่ว่าเราชี้ตัวเนี่ยตัวเราอยู่ตรงไหนนะชี้สิ ไอ้ที่ชี้นี่ไม่ใช่ตัวเราเนี่ย ถ้าไม่ใช่หัวก็เป็นหน้าอกเป็น ขาเป็นมือ และที่ชี้เนี่ยถามว่าหัวเนี่ยลองชี้หัวซิ เอาเข้าจริงเนี่ยไอ้ที่ชี้เนี่ยคือขมับ หรือจมูกหรือปาก แม้คำว่าหัวเนี่ยนะมันก็ไม่มีนะ ชี้ไปที่มือใช่เอาที่ชี้เนี่ยคือนิ้วขวานิ้วชี้นิ้วซ้าย นิ้วชี้นิ้วกลาง นี่ลองดูนะที่เราชี้ไปมันจริงเนี่ยมันหาตัวเราหาตัวกูไม่เจอ นะ มันคือศีรษะนะมันคือ หน้าอกมันคือ ท้อง แล้วพอจะชี้ว่าตรงไหนเป็นศีรษะชี้ไปก็ขมับบ้างหัวบ้างจมูกบ้างละ ชี้ไปที่หูเนี่ยนะ มันก็เจอแต่ผิวหนัง ลองดูไปเถอะนะ ไปไปมาเนี่ยในสุดหาตัวกูไม่เจอ แม้กระทั่งหาศีรษะหาหัวเนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่มันแค่สมมุติ นะ มันเป็นคำสมมุติ เวลาเราดูภาพนะไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายหรือภาพพิมพ์ ก็เห็นเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นต้นไม้บ้าง แต่ดูให้ละเอียดนะ มันเป็นแต่พิกเซลนั่นแหละ พิกเซลคือจุดนะจุดสี ถ้าพิกเซลสีแดงมารวมกันเราก็เรียกว่าดวงอาทิตย์นะ หรือว่าถ้าพิกเซล สีส้มมารวมกันเราก็เรียกว่าส้มนะ มันเป็นคำสมมุตินะ ร่างกายเราเนี่ย ถ้าพูดในทางพุทธก็คือว่ามันประกอบไปด้วยธาตุสี่นะ แล้วก็สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่รอบตัวเรามันก็ ธาตุสี่เหมือนกันไม่มากก็น้อย มีคือมีดินน้ำลมไฟ เสาก็มี ถ้ามารวมกัน ในระดับหนึ่งก็เรียกว่าเสาถ้ามารวมกันในอีกระดับหนึ่งก็เรียกว่าคน ถ้ามารวมกันในอีกระดับหนึ่งก็เรียกว่าสัตว์ อันนี้พูดแบบวิทยาศาสตร์สมัยก่อนถ้าสมัยใหม่ก็คือว่าเนี่ย ทุกอย่างนี้ถ้าเจาะลึกลงไปเนี่ยมันก็เป็นแค่เซลล์นั่นแหละมันแค่เป็นแค่อะตอมนั่นแหละ หนึ่งอะตอมก็เรียกว่าไฮโดรเจนสองอะตอมก็เรียกฮีเลียม มันต่างกันแค่จำนวนนะ เพราะเนี่ยจะเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันไม่มีใครไม่มีคน อย่างที่เราสวดเมื่อวานเนี่ย ไม่สามารถหาบุคคลได้ในปรมัตถ์นะ ฟังดูก็ไม่เข้าใจนะหมายความในความจริงขั้นปรมัตถธรรมหรือความจริงขั้นสูงสุดเนี่ย มันไม่มีใครไม่มีคนไม่มีสัตว์ จะหาใครจะหาบุคคลในปรมัตถ์ไม่ได้ เพราะว่าในความจริงที่เป็นขั้นสูงสุดมันไม่มีใครไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเขา ทุกอย่างเป็นสักแต่ว่าธาตุ เป็นสักแต่ว่าธาตุ หรือถ้าพูดแบบวิทยาศาสตร์คือทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็น การรวมตัวของอะตอม ทั้งสิ้นเนี่ย แล้วเราก็สมมุติว่าอย่างเงี้ย ถ้า1อะตอมก็ไฮโดรเจน2อะตอมก็ฮีเลียมว่าไปเรื่อย นะ ถ้า90กว่าอะตอมก็อ้าวยูเรเนียม อันนี้คือชื่อโดยสมมุตินะแต่ว่าโดยจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นสักแต่ว่าอะตอมนะหรือถ้าพูดแบบ ก็คือสักแต่ว่าธาตุ งั้นอย่าว่าแต่ตัวเรายังหาไม่เจอเลยแม้กระทั่งความเป็นคนสัตว์ นะสิ่งของบุคคลเสาก็ไม่มี อันนี้เป็นความจริงขั้นปรมัตถ์นะ แต่ว่าพูดไปก็จะไกลนะเอาเป็นว่าเนี่ย ไอ้ความเป็นตัวเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาความเป็นเราเป็นเขา ตัวกูเนี่ย แล้วมันเป็นรากเหง้าของความทุกข์นะ เพราะว่า อะไรเกิดขึ้นกับกาย มันก็ไปยึดว่าเป็นเราหรือคือยึดว่าเป็นกูนะ มีความปวดเกิดขึ้นกับกายก็กูปวดมีความเมื่อยเกิดขึ้นที่กายก็กูเมื่อย งั้นถ้าไม่อยากทุกข์นะก็ต้องฝึกนะพยายามฝึกให้จนกระทั่ง มันหยุดปรุงแต่งนะไอ้ตัวกูขึ้นมา ซึ่งที่จริงมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากนะเกินความสามารถของเรา ทุกครั้งที่เรามีสติทุกครั้งที่เรามีความรู้สึกตัวนั่นแหละ ตัวกูมันก็จะหายไป ทุกครั้งที่ความรู้สึกตัวเกิดขึ้นนะตัวกูก็ดับไป เพราะตอนนั้นมันไม่มีความหลงที่จะปรุงแต่งที่จะเป็นเชื้อให้เกิดตัวกูขึ้นมา ไอ้ตัวกูมันถูกสร้างขึ้นมาหรือถูกปรุงแต่งขึ้นทุกครั้งที่เราหลง แต่พอไม่หลงเพราะมีสติเพราะมีความรู้สึกตัวเนี่ยตัวกูก็ดับ เวลาเดินอย่างมีสติเนี่ย นะ มันไม่ใช่เราเดินมันไม่มีความสำคัญมั่นหมายว่าเราเดิน นะ มันเป็นแต่รูปที่เดินนะ เวลาคิดนะ ถ้าไม่มีสติมันก็จะไปคิดว่าเนี่ยความคิดของเรา เราเป็นผู้คิด แต่ถ้ามีสติเห็นนะ ดูมันก็จะเห็นว่ามันเป็นแค่ความคิดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา สติเนี่ยมันเป็น มรรควิธีนะเครื่องมือสลายตัวตน พอมีความปวดเกิดขึ้นนะที่เท้าเนี่ย ไม่มีสตินะก็จะรู้สึกแล้วกูปวดกูเมื่อย พอมีสติปุ๊บเนี่ยมันเห็นแค่ความปวดเกิดขึ้นที่เท้า แต่มันไม่มีผู้ปวด นะ อันที่หลวงพ่อคำเขียนท่านบอกเนี่ยเห็นอย่าเข้าไปเป็นเนี่ยคืออันนี้แหละนะ ข้อความนะสั้นๆที่เราเห็น ทุกครั้งที่มาทำวัดที่หอไตรเนี่ยเห็น ไม่เป็น ก็คือเห็นความปวดไม่เป็นผู้ปวด นะ เห็นความคิดไม่เป็นผู้คิดเห็นความโกรธไม่เป็นผู้โกรธ อันนี้แหละนะคือ การสลายตัวตนนะ ทำให้ตัวกูมันหมดไป ไม่ต้องรอให้ถึงขั้นเป็นพระอรหันต์นะหรือพระเจ้า ทุกขณะเนี่ย ที่นั่งอยู่ตอนเนี้ย เราก็สามารถทำให้ไอ้ตัวกูมันดับไปได้ ทุกครั้งที่มีสติ แม้ว่าความทุกข์ยังเกิดขึ้นกับกาย คือยังปวดยังเมื่อย นะ แต่มันจะไม่มีผู้ปวดผู้เมื่อยนะเมื่อเรามีสติเพราะสติทำหน้าที่เห็น ช่วยให้ไม่เข้าไปเป็นนะ คำนี้เนี่ยนะพยายามทำความเข้าใจ ให้ได้ ด้วยการปฏิบัติไม่ใช่ด้วยคิดเอาคิดเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจนะเห็นไม่เป็น แต่พอเราปฏิบัติก็จะเข้าใจนะอ๋อเห็นความปวดไม่เป็นผู้ปวดนะเห็นความโกรธไม่เป็นผู้โกรธ ตรงนี้แหละนะที่ทำให้ความปวดมัน ทำให้ใจทุกข์ไม่ได้ ตรงนี้แหละที่ทำให้ความโกรธมันทำให้ใจทุกข์ไม่ได้ นะ ไอ้ที่ทุกข์ใจเวลาโกรธนี่นะเพราะว่าไปยึดว่าเราโกรธนะ มันมีความรู้สึกสำคัญมากหมายว่าความโกรธเป็นของเรา แต่พอเราเห็นนะ แค่เห็นความโกรธเนี่ยความเป็นผู้โกรธก็หมดไป ความโกรธยังมีอยู่แต่ว่าพอ มันไม่มีผู้โกรธเกิดขึ้นนะมันก็จะดับไปได้เร็ว และตอนที่ยังไม่ดับใจก็ไม่ทุกข์ เหมือนก็มีกองไฟอยู่ข้างหน้าเนี่ย ถ้าเราอยู่ห่างๆเนี่ยกองไฟมันแรงแค่ไหนมันร้อนแค่ไหน เราก็ไม่ทุกข์ไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่เพราะว่า เราอยู่ห่างกองไฟ เราเป็นแค่ผู้เห็น แต่ส่วนใหญ่นี่ไม่ใช่เห็นนะ ก็ไปเป็นเลยก็เหมือนกับว่าเขาไปอยู่กลางกองไฟ มันก็ร้อนสินะ ไฟน่าจะเป็นไฟโทสะก็ได้ไฟราคะก็ได้ เข้าไปเป็นเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้นเลย แต่ถ้าเห็นนะ มันมีอยู่แต่ว่าใจไม่ทุกข์แล้ว และสักพักมันก็จะดับไป เพราะว่า เป็นธรรมชาติของมันนะ มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับ ไม่มีเชื้อให้มัน เราไม่เติมฟืนเติมเชื้อให้มันมันก็ดับไป แต่ถ้าเข้าไปเป็นเมื่อไหร่เนี่ยนะมันก็เหมือนกับว่า ไปเติมเชื้อให้มัน มันก็เลยลุกโพลงอยู่นั่นแหละ โกรธข้ามปีข้าม ข้ามเดือน ก็เพราะว่าไปคอยเติมให้มัน เพราะมีความสำคัญมั่นหมายว่ากูกูกู อยู่นั่นแหละกูปวดกูโกรธ งั้นถ้าเกิดว่า อยากจะให้ตัวกูมันตายนะก่อนที่จะสิ้นลมเนี่ยนะ ในการเจริญสติเนี่ยมันเห็นนะ มันไม่เข้าไปเป็นเนี่ย มันจะช่วยทำให้ภาวะนั้นเกิดขึ้นได้ แต่ตราบใดที่ยังมีอวิชชาอยู่นะเป็นพื้นเนี่ย มันก็จะต้องเผลออยู่เรื่อยๆนะจะเผลออยู่เรื่อยๆเผลอปรุงตัวกูขึ้นมา จนกว่าเราจะมีปัญญาเห็นนะความจริง นะว่า จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่จะยึดมั่นว่าเป็นตัวกูของกูได้เลยทุกอย่างล้วนแล้วแต่ว่างจากตัวกูหรือว่างจากตัวตนทั้งนั้น ถ้ามีวิชา อย่างนั้นได้เนี่ย จึงจะ เข้าถึงภาวะตายก่อนตายอย่างแท้จริง แต่ถึงแม้ยังไม่ถึงนะก็ฝึกได้นะฝึกได้จากการที่มีสติเห็นไม่เข้าไปเป็น ต่อไปก็ ไม่เป็นแม้กระทั่งสิ่งที่ มีสิ่งที่ได้มา ได้ตำแหน่งเป็นเจ้านายเป็นผู้จัดการ หรือว่า ได้รับรางวัล นะเป็นนั่นเป็นนี่ ได้เลื่อนขั้นนะเป็น รัฐได้เป็นปลัดกระทรวง ได้แต่งตั้งนะเป็น พระมีสมณศักดิ์นะ เป็นเจ้าคุณเป็นสมเด็จ นะ แต่ไม่เข้าไปเป็นสิ่งนั้น นะ ก็ทำให้ จิตใจเป็นอิสระ หลวงพ่อคำเขียนท่านพูดอีก นะ อีกอย่างหนึ่งว่าเนี่ยไม่เป็นอะไรกับอะไร ไม่เป็นอะไรกับอะไรหมายความว่าได้อะไรมานะ หรือมีอะไรก็ตามก็ไม่เป็นสิ่งนั้น ได้ตำแหน่งใดมาได้เจ้าคุณได้ เป็น ด็อกเตอร์ ได้ด็อกเตอร์มานะก็ไม่เป็นสิ่งนั้นก็คือไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น ว่าฉันคือด็อกเตอร์ฉันคือเจ้าคุณฉันคืออธิบดีฉันคือปลัดกระทรวง ฉันคือผู้จัดการ อันนั้นเป็นแค่สมมุตินะ ได้อะไรมาก็ไม่เป็นสิ่งนั้นก็หรือว่าไม่ไปยึดมั่นถือมั่นว่านั่นคือเรานั่นคือของเรา เกิดอะไรขึ้นกับกายกับใจนะ ไม่ว่าความปวดความเมื่อยหรือว่า ความโกรธความหงุดหงิดก็หรือความฟุ้งซ่าน ก็ไม่เป็นสิ่งนั้นอะไรเกิดขึ้นกับกายอะไรเกิดขึ้นกับใจก็ไม่เป็นสิ่งนั้น แค่เห็นเฉยๆ อันนี้แหละคือความหมายของคำว่าไม่เป็นอะไรกับอะไรนะซึ่งเราอาจจะเคยได้เห็นผ่านตา ไม่ว่าอะไรที่เป็นรูปธรรมหรืออะไรที่เป็นนามธรรมไม่ว่าเกิดขึ้นนอกตัวหรือในตัว ก็ไม่ไปยึดมันว่าเรา มันเป็นเรานะ สมัยที่ หลวงพ่อโตยังมีชีวิตอยู่นะ ท่านได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็น สมเด็จนะสมเด็จพระพุทธาจารย์ เวลาจะไปไหนไปกิจนิมนต์เนี่ยถ้าเป็นกิจสำคัญก็ต้องมีพัดยศนะ ติดไปด้วย มีครั้งท่านนิมนต์ให้ ไปงานพิธีเนี่ยแถวฝั่งธน นั่งเรือต้องนั่งเรือนะจากวัดระฆังเนี่ยเข้าไป ในคลองมะกอกน้อย สมัยก่อนการสัญจรต้องใช้เรือ แต่ปรากฏว่าช่วงนั้นคงเป็น ช่วงน้ำลดแล้วก็ฤดูแล้งด้วย เพราะว่าเรือเนี่ยไปติดนะ ไปติด คลองมันตื้นเรือก็ไป ติดโคลน เด็กวัดก็ต้องลงไปเข็นเรือ เข็นเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ขยับ หลวงพ่อโตก็เลยลงไปช่วยเข็นด้วย โอ้ยชาวบ้านเห็นก็แตกตื่นกันใหญ่เลย ตะโกนขึ้นมาว่าสมเด็จเข็นเรือโว้ยสมเด็จเข็นเรือโว้ย หลวงพ่อโตท่านได้ยินท่านก็เลยพูดขึ้นมา กับชาวบ้านกลุ่มนั้นว่า ฉันไม่ใช่สมเด็จนะฉันชื่อขรัวโต สมเด็จอยู่โน่นนะชี้ไปที่พัดยศนะ ท่านได้รับ สมณศักดิ์เป็นสมเด็จนะแต่ว่าท่านไม่ไปเป็นสมเด็จท่านไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นท่านเป็นสมเด็จท่านก็ยังเป็นขรัวโตเหมือนเดิม นะ นี่คือว่าไม่เป็นอะไรกับอะไรคือได้อะไรมาก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ ได้รับสมณศักดิ์เป็นสมเด็จแต่ก็ไม่ได้ ยึดมั่นสำคัญมาว่าฉันเป็นสมเด็จ อันนี้ไม่ได้หมายถึงเฉพาะสมเด็จเท่านั้นนะเราเป็นอะไรก็ตามเนี่ยก็ให้รู้ว่าเป็นโดยสมมุติอย่าไปยึดมั่นว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ถึงที่สุดแม้กระทั่งความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเนี่ยมัน ก็สมมุติเหมือนกันนะ แต่ว่าใช้ให้มันเป็นก็มีประโยชน์นะ ไม่ใช่ว่าเราต้องทิ้งมันไป ใช้ให้มันเป็น หรือผู้ใหญ่คือเราใช้มันนะอย่าให้มันใช้เรา คนส่วนใหญ่ปล่อยให้มันใช้เรา เช่นได้เป็น ผู้จัดการ ได้เป็นรัฐมนตรีได้เป็นปลัดกระทรวง ก็ ยอมตนอยู่ในอำนาจของมัน ยอมทำชั่ว นะเพื่อมันนะเพื่อตำแหน่งนี้จะได้อยู่ไปนานๆหรือว่าบางทีก็ แม้แต่ ทรัพย์สมบัติเช่นรถยนต์ แทนที่เราจะใช้มันนะมันใช้เรา มีใครมาชนท้ายนิดหน่อยนี่โอ้ยโกรธเลยนะ ไปลากคอมาตบมาต่อยเนี่ยอย่างที่มีข่าวคลิปวิดีโอเนี่ย นะ ดารานะหวงรถมากนะ มีคน มาชนท้ายรถนี่โกรธมากเนี่ย ไปลากคอคนนั้นมานะมาด่า แล้วก็ต่อย บอกว่าเสียผู้เสียคนไปเลยเพราะคนถ่ายคลิปวิดีโอได้ไปประจานทางเพจ Facebook รถไม่ใช่เป็นของเขานะเขาเป็นของรถไปแล้ว เขาไม่ได้ขับรถนะรถขับเขา นะ เขาก็เลยนะเขายอมทำผิดยอมทำ สิ่งที่ไม่สมควรเพื่อรถนะเสร็จแล้วก็เลย เดือดร้อนเลยเนี่ย อันนี้เราก็ว่า ไม่ได้ใช้มันนะปล่อยให้มันใช้เรา มันไม่ใช่ของเราเราเป็นของมัน ทันทีที่เรายึดว่ามันเป็นของเรานะเราเป็นของมันทันที ไม่เป็นอะไรกับอะไรดีที่สุดนะ ไม่เป็นอะไรกับอะไรดีที่สุด ฝึกได้นะ ฝึกได้นะด้วยการที่ มันมีสติเห็นไม่เข้าไปเป็นเห็นไม่เข้าไปเป็น นะอันนี้เป็นเบื้องต้นนะมันเป็น ขั้นตอนเบื้องต้นในการสลายตัวตน เพื่อจะเข้าไปสู่ภาวะที่ไม่เป็นอะไรกับอะไร ถึงตอนนั้นเนี่ยนะก็เรียกว่า ตายก่อนตายแล้วล่ะนะ เจอความตายก็มีแต่ความตายไม่มีผู้ตาย ที่จริงเนี่ยมีความทุกข์นะแต่ไม่มีผู้ทุกข์นะแต่เพราะหลงเนี่ย จึงไปปรุงตัวกูขึ้นมาเป็นผู้ทุกข์นะ ถ้าไม่เห็นความจริงตรงนี้เนี่ยก็ยังทุกข์อยู่ร่ำไปนะ อย่างน้อยก็ให้เห็นซะแล้วก็พยายาม ฝึกเพื่อให้ไอ้ความ เป็นผู้ทุกข์มันไม่มี มันมีแต่ความทุกข์เฉยๆถึงเวลามีความป่วยเกิดขึ้นก็ ไม่มีเราป่วยถึงเวลาตาย มีแต่ความตายแต่ไม่มีผู้ตายนะ อันนี้แหละนะควรจะเป็นจุดหมายของการปฏิบัติของเรา เช้านี้ก็พูดกันเท่านี้นะกราบพระ